ตอนนี้ Outdoor Ch มี TikTok แล้วสามารถไปกดติดตามกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปที่ TikTok แล้ว search คำว่า Outdoor Motor ก็ได้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีกองอวยเยอะมากๆนะแต่ตัวรถกลับขายไม่ดีซะอย่างนั้น ซึ่งต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเห็นในกลุ่มนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของ Yamaha Fin นะคือมีการพูดกันเกี่ยวกับรถรุ่นนี้เนี่ยแหละ ชื่อของมันก็คือ Suzuki Smash 115 Fi Next Edition นั่นเอง โดยต้นโพสต์เนี่ยมีการนำราคาของเจ้า 115 Fi Next Edition มาโพสต์นะครับว่าเฮ้ยค่ายซูเนี่ยขายราคานี้เลยเหรอ ซึ่งราคาก็คือ 50,900 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แหละประมาณ 50,000 กว่าบาทเนาะซึ่งคนโพสต์เนี่ยเขาน่าจะบอกว่าราคาของ Smash เนี่ยมันแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คนในกลุ่มฟินเนี่ยก็มีการคอมเมนต์กันนะฮะว่า Suzuki Smash เนี่ยมันดีกว่าฟิน แรงกว่าฟิน ทนกว่าฟิน เครื่องเขาเจ๋งอย่างงู้นเจ๋งอย่างนี้งานประกอบเขาดีมากๆ คือทุกอย่างเนี่ยดีกว่าฟินไปหมดแรงกว่าฟิน แรงกว่าค่ายเจ้าตลาดบิดเป็นมาเผลอๆ125 ค่ายเจ้าตลาดเนี่ยจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำคือคอมเมนต์ชื่นชมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆ ผมก็เลยเลื่อนกลับไปดูครับว่าเฮ้ยนี่มันกลุ่ม Smash หรือกลุ่มฟินวะเนี่ยคืออยู่ในกลุ่มฟินจริงๆครับซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับถ้าเขาจะมาอวย Smash กันเพราะตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างชอบ Smash ตัวนี้มากๆ คือทำคลิปบ่อยมากๆครับน่าจะบ่อยกว่าหลายๆ ช่องที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลยแหละแต่ว่าแรงอวยมันก็ไม่พอนะครับอย่างที่บอกว่าต่อให้จะดีต่อให้จะแรงต่อให้จะทนแค่ไหนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็ไม่ได้ซื้อครับคืออย่างที่เห็นเลยว่าเจ้า Smash 115 Fi Next Edition คันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนซื้อไปขี่กันเยอะสักเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับฟินเองหรือว่าเทียบกับเวฟเองเนี่ย คือเห็นได้ชัดเลยครับว่า Smash เนี่ยขายไม่ดีสุดๆไปเลย ซึ่งเหตุผลที่ขายไม่ดีนะครับ เอาจริงๆ เรื่องของฟังก์ชันตัวรถเนี่ยก็แอบมีผลเนาะ ไฟหน้าไม่เป็น LED ไฟท้ายใช้หลอดไส้เหมือนเดิม U-box เล็ก หน้าปัดเรือนไมล์ไม่ทันสมัยไม่มีดิจิตอลออกแบบได้ไม่หรูหราหรือจะเป็นเรื่องของศูนย์บริการเรื่องของอะไหล่เองก็มีผล ช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า Suzuki ทำตลาดได้งงๆนะครับ คือศูนย์บริการที่เคยมีมา dealer ที่เคยอยู่กันมานานๆเนี่ยก็หนีหายกันไปหมด มันก็เลยทำให้คนที่สนใจตัวรถเนี่ยหนีหายไปซื้อรุ่นอื่นกันหมด คือแฟนซูเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ แต่เขาก็ใช้ค่ายอื่นกันไง คือต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เท่านั้นแหละที่จะใช้รุ่นนี้นะครับ แบบว่าฉันจะเอาเจ้า Fi Next Edition คันนี้เท่านั้นไม่เอารุ่นอื่น คือต้องเอ่ยปากแบบนี้เลยอ่ะคุณถึงจะได้ใช้มันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณขับรถไปตามหาร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ Suzuki เนี่ยคุณอาจจะได้รุ่นอื่นมาแทนก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็เลยมองว่า Smash 115 Fi Next Edition คันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่หลาย ๆ คนแอบสนใจนะครับ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเรื่องของตัวแทนเรื่องของบริการหลังการขายหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆ ที่อาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเสี่ยงหรือว่าไม่กล้าที่จะลองนะครับ คันต่อมาเนี่ยก็เป็นค่ายเจ้าตลาดนะครับ หลายๆคนอาจจะงงๆนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมีแรงอวยด้วยเหรอ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีครับ คือในช่วงที่ Grand Filano ปั่นราคากันสูงลิบลิ่วเนี่ย หลายๆคนก็มักจะบอกว่า เฮ้ย ซื้อ Lead ดิ Lead 125 ของ Honda ไง ดีไซน์อาจจะไม่ได้คลาสสิกเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ย Lead ทำได้ดีกว่าอีกนะ แต่นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นเลยว่ากระแสก็ยังไม่ได้ไปทาง Lead แบบเต็มๆ ทั้งที่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยทาง Honda เขาเปิดตัว Lead 125 4 วาล์วโฉมใหม่ล่าสุดออกมาแล้ว แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้เห็นว่า Lead 125 4 วาล์วคันนี้จะเป็นกระแสสักเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะมีกลุ่มผู้เล่นอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยกว่า Grand Filano Hybrid แน่นอนครับ แถมช่วงหลังๆเนี่ยทาง Yamaha ก็เปิดตัว Grand Filano Hybrid Connected โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ขายในปี 2023 นี้แบบจริงจังนั่นแหละ กลายเป็นว่าเจ้า Lead 125 เนี่ยจากที่จืดอยู่แล้วนะครับก็จืดไปกว่าเดิมซะอีก โดยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า Lead 125 ไม่ได้มีอะไรด้อยกว่า Grand Filano เลยครับ แต่ว่าในเรื่องของหน้าตาตัวรถเนี่ยคือมันอาจจะดูไม่คลาสสิกไม่น่ารักเท่ากับ Grand Filano เท่านั้นเอง คือมันเป็นรถสไตล์ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้ชอบอะครับ หน้าตามันอาจจะเหมือนกับ Spacy I สมัยก่อน หรือว่า SH150 สมัยก่อนนู่นนะครับ คือมันเป็นทรงที่วัยรุ่นไทยอาจจะไม่ได้ชอบด้วย แล้วก็มันดูจะแต่งไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็เห็นตัวที่เขาแต่งกันมันก็พอดูได้อยู่นะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของล้อหลังที่เล็กกว่าล้อหน้าก็เป็นได้นะครับ ล้อหลัง 10 นิ้วล้อหน้า 12 เนาะ มันอาจจะดูแปลกในสายตาคนบางคนก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าผมไม่ได้มอง Lead 125 ว่ามันแป๊กนะครับ แต่ผมคิดว่ามันควรจะขายดีกว่านี้ ซึ่งตัวรถเนี่ยก็ถือว่าหน้าตาใช้ได้อยู่ ค่ายก็เป็นค่ายใหญ่เจ้าตลาดเลยนะครับ และที่สำคัญราคาขายหน้าร้านถูกกว่า Grand Filano Hybrid อย่างแน่นอนครับ จากที่ผมไปดูเนี่ยห่างกันเป็นหมื่นเลยนะ ทั้งที่ว่าราคาเปิดตัวแทบจะเท่ากันเลย คันต่อมาจากค่าย Yamaha ครับผม และนี่คือ Yamaha nouvo sx นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะลืมมันไปด้วยซ้ำนะครับว่ามันเคยขายในไทย คือหลายๆ คนเนี่ยเขาก็จะจำพวก nouvo 5MY นะครับ nouvo MX ใช่ไหม แล้ว Elegant เนี่ยอาจจะพอนึกกันออกบ้าง แต่ว่าเจ้า SX เนี่ยที่เป็นตัวสุดท้ายเลย หลายๆ คนนึกไม่ออกครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่ามีแรงอวยพอสมควรนะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นพวกเว็บบอร์ดมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ หรือว่ากระทู้พันทิปก็ได้ คือถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยยังพอมีบ้างนะครับที่มีการเชียร์ nouvo sx คันนี้ บอกว่าถึงจะประกอบเวียดนามแต่ก็ดีนะ Yamaha สินค้าคุณภาพอยู่แล้ว รถดีอย่างนู้นดีอย่างนี้เชื่อเถอะแรงกว่าคลิกดีกว่าคลิกแน่นอน โดยคู่แข่งสายตรงในตอนนั้นเนี่ยจะเป็น Honda Click 125i นะครับ ซึ่งเจ้า nouvo sx เนี่ยใช้เครื่องยนต์ 125cc จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องเดียวกับ Elegant 135cc นะ อันนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด มันจึงทำให้มาชนกับคลิกโฉมใหม่ที่เพิ่งอัปเกรดขึ้นมาเป็น 125 cc จากเดิมเนี่ยจะเป็นคลิก 110i ที่มีคู่แข่งเป็นพวกมีโอ2ตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนขยับขึ้นมานั่นแหละ เพื่อมาชนกับ nouvo ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังชนกับ Mio 125 ได้ด้วยนะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ย Honda ขาขึ้นจริงครับ คลิก 125i เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย คือแบบสตาร์ทแล้วมันเงียบไง ไม่มีเสียงไดสตาร์ทแบบอีทอีทไง คือหลายๆคนก็ชอบนะครับ แบบโอ้โหมันเท่มันหรูกว่า แถมเรื่องของการขับขี่เนี่ยจากที่ผมลองขับมานะ ผมแอบเทใจไปทาง Honda มากกว่าเยอะเลยครับ คือผมเคยลองขับขี่ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ทั้งเจ้า nouvo sx ทั้งเจ้า Click 125i เพราะว่าตอนนั้นผมขี่วินมอไซค์อยู่ครับ ในวินเนี่ยมีครบให้ลองทุกรุ่นเลย ก็ได้ลองสมใจนะครับ ซึ่งเจ้า nouvo sx เนี่ยถือว่า feeling มันโอเคนะ แต่ว่ามันให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีความหรูหราในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นกึ่งดิจิตอลด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการแต่งการอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีของแต่งรองรับเท่ากับคลิกนะครับ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแรงอวยจากชาวเน็ตในตอนนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ คือ nouvo sx เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ขายได้ แต่ก็ไม่ได้ขายดีเวอร์ๆนะครับ แถมยังเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้ชื่อ nouvo อีกด้วยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีตระกูลอื่นเข้ามาทำตลาดแทน ปิดตำนาน Yamaha Nouvo ไปซะดื้อๆเลย คันสุดท้ายนี้ยังอยู่กับค่าย Yamaha ครับ และนี่คือ Yamaha Spark 135 นั่นเอง คือ Spark 135 เนี่ยจะมีทั้งตัวหัวฉีดแล้วก็ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ ซึ่งโฉมแรกๆเนี่ยถือว่ามันพอขายได้นะครับในกลุ่มคนเล่นรถสปอร์ตแนวนี้เนาะ ซึ่งตอนนั้นคำว่า moped sport เนี่ยยังไม่มีนะครับ ตอนนั้นหลายๆ คนก็เรียกเจ้า Spark 135 เนี่ยว่ารถกระเทยเหมือนกันนะ บางคนก็เรียกว่ารถกระเทย บางคนก็เรียกว่าแบบเป็นรถแม่บ้านมีคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกกันต่างๆนานาเรียกกันเละเทะหมดเลยเนาะ ซึ่งคู่แข่งในท้องตลาดตอนนั้นเนี่ยก็ตอบไม่ได้นะครับว่าแข่งกับใครโดยตรง บางคนก็บอกว่าแข่งกับเวฟ125 บางคนก็บอกว่าแข่งกับ ZX 130 จากคาวา หรือบางคนเองก็บอกว่าแข่งกับตลาดรถกระเทยทั้งหลายเนี่ยแหละครับ พวก Raider พวก Sonic อะไรอย่างเงี้ย Spark เองก็อยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็น Spark 135 นะ โดยแรงอวยของรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับจากชาวพันทิปทั้งหลายเนี่ยแหละ หลายๆ คนที่เล่นพันทิปเมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คงจะเห็นคอมเมนต์มากมายที่พูดถึง Spark 135 นะครับว่าเป็นรถเทพแห่งชาวพันทิป หลายๆ คนบอกว่ารถอะไรออกทริปดีครับSpark 135 เลยจ้า คือทุกคนจะต้องพูดถึง Spark 135 กันหมดครับ บอกเวฟแบบห่วยอย่าไปใช้ใช้ Spark 135 ดีกว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง เป็นรถสปอร์ตก็ได้เป็นรถแม่บ้านก็ได้แถมยังแรงติดมืออีกด้วย ข้อเสียเนี่ยก็มีไม่เยอะนอกจากไมล์อ่อนแล้วก็ยังมีเรื่องของถังน้ำมันที่อาจจะเล็กไปหน่อยไม่เหมาะกับคนออกทริปไกลๆแต่ถ้าคุณอยากออกทริปไกลจริงๆก็พกถังน้ำมันสำรองไปด้วยก็จบแล้ว โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาแนวนี้หมดเลยครับ มักจะชื่นชม Spark 135 ทั้งตัวหัวฉีดและตัวคาร์บูเรเตอร์เลยนะ แต่ถ้าเราออกมามองในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ตอนนั้น Spark 135 ก็ไม่ได้ฮิตกันขนาดนั้นครับ ผู้ใช้งานรถทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มอง Spark 135 เป็นตัวเลือกแรกๆนะครับ ตอนนั้นเขาก็มองว่ามันเป็นรถทางเลือกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตแต่เมียไม่ให้ซื้อ ก็ซื้อรุ่นนี้แทนน่ะหน้าตาเหมือนรถแม่บ้านเมียก็ไม่ด่าด้วย ซึ่งถ้าจะให้เทียบกับ Honda Wave เนี่ยมันยากไปนิดนึงเนาะเรื่องของ CC ก็ต่างนะครับ ราคาเองก็ต่างนะครับ ตอนนั้น Spark 135 เนี่ยรู้สึกจะ 50,000 กว่าบาทนะครับ Wave เนี่ย 40,000 กว่าบาทเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้คนซื้อ Spark 135 แทน Wave ผมว่ายากไปนิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับแรงอวยเนี่ยก็อยู่แต่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็พอจะขายได้นะครับสำหรับ Spark 135 แต่ก็ไม่ได้ขายดีเทน้ำเทท่านะครับ ดังคอมเมนต์ที่เคยบอกเอาไว้ว่าในโลกพันทิปเนี่ยแนะนำ100 คน แต่ถ้าเทียบกับประชากรทั้งหมดในประเทศไทยที่มีหลายสิบล้านคนแล้ว 100 คนก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากลากันไปเนี่ยก็ขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Outdoor Ch มี TikTok แล้วนะครับ สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดเอาไว้เลยนะครับ ชื่อว่า Outdoor Motor นั่นเอง ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ